ถานการณ์สงครามในยูเครนกันนะคะ ในช่วงหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาดูเหมือนว่าฝั่งรัสเซียเนี่ยจะชะลอการรุกคืบบริเวณภาคตะวันออกของยูเครนนะคะ หลังจากที่ยูเครนได้รับความช่วยเหลือทางการทหาร โดยเฉพาะอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ จากชาติพันธมิตรตะวันตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามตอนนี้มีจุดหนึ่งที่สถานการณ์น่ากังวลนะคะ ก็คือที่เมืองโปครอฟค่ะ เมืองนี้เป็นเส้นทางลำเลียงบำรุงกำลังสำคัญของยูเครน ตกเป็นเป้าโจมตีอย่างดุเดือดนะคะ คาดการณ์ว่ากองทัพรัสเซียอยู่ห่างจากเมืองนี้ไม่เกิน 20 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ โดยระหว่างการแถลงข่าวความคืบหน้าสถานการณ์การสู้รบเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนยอมรับค่ะว่ากำลังทหารที่ทำหน้าที่ป้องกันเมืองโปครอฟสในภูมิภาคโดเนตสกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก โดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นจุดที่ถูกโจมตีจากกองทัพรัสเซียมากที่สุดตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่สถาบันสงครามศึกษาในกรุงวอชิงตันของสหรัฐประเมินว่า ตอนนี้กองทัพรัสเซียอยู่ห่างจากเมืองโปครอฟ 20 กิโลเมตร โดยพยายามเคลื่อนกำลังรุกประชิดพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และตีวงปิดล้อมกองกำลังของยูเครนค่ะ สำหรับเมืองโปครอฟนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เมืองใหญ่ ก่อนที่จะเกิดสงครามมีประชากรอยู่ 60,000 คน แต่เมืองนี้มีความสำคัญในด้านการเป็นศูนย์กลางการลำเลียงกำลังบำรุงของฝ่ายยูเครน เนื่องจากความสะดวกสบายในการเดินทางต่อไปที่เมืองคอสแตนตินิฟกาซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดศูนย์กลางทางทหารทางภาคตะวันออก โดยกองทัพยูเครนได้ใช้ถนนที่เชื่อมต่อระหว่างสองเมืองสำหรับการส่งกำลังเสริมไปยังแนวหน้าการสู้รบ รวมไปถึงเคลื่อนย้ายทหารที่ได้รับบาดเจ็บ หรือว่าเคลื่อนศพของกำลังพลไปยังเมืองดนิโปร ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ 4 ของยูเครน ขณะเดียวกันนะคะเมื่อวานนี้รัฐบาลสหรัฐได้ประกาศส่งความช่วยเหลือทางทหารให้ยูเครน เพิ่มเติมเป็นมูลค่ารวม 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 61,000 ล้านบาท โดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐระบุในแถลงการว่าความช่วยเหลือดังกล่าวแบ่งออกเป็นยุทโธปกรณ์มูลค่า 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า 7,200 ล้านบาท จากคลังอาวุธของกองทัพสหรัฐ ซึ่งจะส่งไปถึงสนามรบในยูเครนอย่างรวดเร็ว และคำสั่งซื้อใหม่ประมาณ 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า 54,000 ล้านบาท ซึ่งตรงนี้จะยังต้องใช้เวลาในการดำเนินงานค่อนข้างนานค่ะ ความช่วยเหลือในรอบนี้นะคะ จะเป็นการจัดหาอาวุธป้องกันภัยทางอากาศหลายประเภทให้กับยูเครน รวมถึงกระสุนปืนใหญ่ กระสุนสำหรับระบบขีปนาวุธไฮมาร์ส และอาวุธต่อต้านรถถังหลายประเภท รวมถึงยุทโธปกรณ์ด้านอื่น ๆ สหรัฐอเมริกาถือว่าเป็นผู้สนับสนุนทางทหารรายสำคัญของยูเครน ที่ผ่านมาได้มอบกระสุนอาวุธความช่วยเหลือด้านความมั่นคง รวมมูลค่ามากกว่า 55,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าเกือบ 2 ล้านล้านบาทนะคะ นับตั้งแต่รัสเซียเริ่มเปิดปฏิบัติการทหารเต็มรูปแบบในยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 ค่ะ